ใกล้เข้าสู่เทศกาลกินเจแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้วิภาทำขนมงาทอด รสชาติอร่อย กรอบๆพองๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เจก็ทานได้ ไม่เจก็ทานได้ค่ะ เริ่มทำกันเลย ขนมงาทอดก็ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ ให้เลือกใช้เป็นแป้งคุณภาพดีค่ะ วิใช้ของตาปลาไทยห้าดาว เทออกมาใช้ สองร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ วันนี้ แป้งมีความเนื้อเนียนขาวบริสุทธิ์ละลายง่าย ทำขนมอะไรก็อร่อย วิใช้ประจำค่ะ นำเทใส่ลงไปในอ่างผสมเลยนะคะ สองร้อยสี่สิบ กรัมตามด้วยเกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ หัวกะทิกล่อง สองร้อย มิลลิลิตร และน้ำมันปาล์ม สาม ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับหัวกะทิกล่องเนี่ยวิเข้าไมโครเวฟมาเข้าแบบให้ร้อนๆเลยนะคะ อ่า เทน้ำมันพืชลงไปผสมเข้ากับหัวกะทิกล่องเลยค่ะ แล้วก็เทใส่ลงมาในแป้งนะ เทครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ทีนี้เทให้หมดแก้วเลยค่ะ แล้วก็ใช้มือนวดเลยนะคะ เราจะนวดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งของเราเนี่ยจะมีเนื้อเนียนเป็นก้อนเดียวกัน อยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อเนียนสามารถปั้นได้แล้ว เราก็จะปั้นกันเลย เดี๋ยวเราเตรียมงาก่อนนะคะ เอาจานมาค่ะ แล้วก็ใส่งาขาวดิบลงไป ห้าสิบ กรัม หยิบแป้งมาเป็นก้อนๆเลยนะคะ ก้อนใหญ่ก้อนเล็กเนี่ยตามชอบ แล้วแต่ว่าจะทำชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กของวิก็จะก้อนใหญ่หน่อยอะนะคะ นำนาบลงไปบนงาเลยค่ะ แล้วก็พลิกไปมาทั้งสองด้านนะคะ กดๆหน่อยให้งาเขาฝังลงไปในแป้งค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อย่ากดจนบางเกินไปนะ เดี๋ยวเวลาทอดแล้วมันจะไม่เหลือความนุ่ม นี่ค่ะ ทำเสร็จหมดแล้ว หมดทั้งแป้ง หมดทั้งงานะคะ ได้สิบชิ้น นำไปทอดกันได้เลยค่ะ ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเยอะๆนะคะ วันนี้วิใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะคะ ในการทอด เราจะใช้ไฟอ่อนในการทอดค่ะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟกลางหรือไฟแรงเนี่ย งามันจะไหม้เสียก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว หย่อนขนมลงไปทีละชิ้นเลยค่ะ หย่อนลงไปแล้วนิ่งแป๊บนึงนะคะ รอให้เขาลอยขึ้นมา พอลอยขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็เริ่มพลิกค่ะ ขยันพลิกนะคะ พลิกไปพลิกมาเรื่อยๆเลยค่ะ จนขนมของเราเนี่ยสุกเหลืองดีทั้งสองด้าน ระหว่างที่เราพลิกเราทอดเนี่ย ขนมก็จะมีความพองขึ้นมานะคะ เป็นธรรมชาติของเขาค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแตก ทอดไปเรื่อยๆเลย พอสุกเหลืองกรอบดีแล้วทั้งสองด้านเนี่ยก็หยิบขึ้นมาพักไว้บนตะแกรงเลยนะคะ นี่ค่ะ ขนมของเราน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ มีความพองกรอบ แล้วเวลาจะทอดกระทะต่อไปก็ให้ใช้กระชอนกรองเศษแป้งออกให้หมดก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กระทะสุดท้ายแล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขนมของเราทั้งสิบชิ้น เหลืองสวยพองกรอบน่ารับประทานมากเลยค่ะ งาก็ไม่ไหม้นะคะ จัดใส่จานรับประทานได้เลยค่ะ วันนี้จะทานคู่กับแยมส้มฉีกขนมของเราออกมาค่ะ ขนมของเราเนี่ยฉีกง่าย มีความกรอบนอกนุ่มใน จิ้มลงไปที่แยมส้มเลยนะคะ รับประทานแล้วเนี่ยเข้ากันมากๆ ใครจะใช้เป็นแยมสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ก็ได้เลยนะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ รับรองอร่อยถูกใจวันนี้วิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ